Say hi นะครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับเกม Stardew Valley Expanded เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะทุกคน ก็สำหรับ อี พี ที่แล้วนะทุกคนเราไปลงเหมืองถึงชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้กุญแจมานะเนี่ยทุกคน นี่กุญแจ โอเคแล้วก็ ต่อไปแล้วก็ไปทำ bundle แล้วก็ได้รถรางมานะ อีกอันหนึ่งคืออะไรทุกคน เอ่อ อีกอันหนึ่งจำไม่ค่อยได้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคอย่าไปสนใจมันเลยนะทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ก่อนเลยนี่ tomato กับเอ่อ hot pepper ทุกคนนี่มีอะไรเก็บบ้างอีก เอ่ออันนี้เก็บได้นะทุกคนเป็นตัว เอ่อ coffee bean นะทุกคนนี่แต่ปลูกให้หมดเลยเก็บก่อนปลูก ปึ๊บ ปลูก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  เออ coffee เนี่ยดีมากเลยทุกคนเอาไปทำอันนี้ได้นะเหมือนเป็นเอสเปรสโซ่ทุกคนแล้วก็ พอเรากินเข้าไปจะทำให้เราวิ่งเร็วมากเลยนะ นี่เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะ โอเคนะทุกคนสำหรับ part นี้เดี๋ยวจะไปสร้างนี่ดีกว่าเปิดเป็น รั้วเอ้ยไม่ใช่ดิก็เลยเล้าไก่ทุกคนเออเล้าไก่มันต้องการหินเท่าไหร่จะไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไป ร้อยหนึ่งกันน่าจะพอนะทุกคนแล้วก็ไม้อีกถ้าจะไม้ไม้สี่ร้อยนะทุกคนใช่ไหม ไม้พอเปล่าเออไม่พอ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตัดไม้ก่อนดีกว่าโอเคทุกคนตอนนี้เราเก็บไม้ได้ทั้งหมดสี่ร้อยแล้วก็หินประมาณหนึ่งร้อยแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวจะไปหาโรบินเพื่อให้โรบินสร้างบ้านให้เราเลยดีกว่าไปกันเลยโอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านของโรเอ้ามีฉากคาซีใครเนี่ยมารุหรือเปล่าน่าใช่มารุนะทุกคนเพราะว่าเรา ให้มารุสามดาวแล้วใช่เลยโอ้สวัสดีจ้า พ่อกับฉันกำลังทดลองตัวอย่างดินอยู่ หืม เข้ามาเลยสิไม่เป็นไรจริงๆแล้วเราให้เธอช่วยได้พอดีเลย อะไรทดลองดินนะ ดู ดูถ้วยนี้ให้ฉันหน่อยสิฉันต้องไปหยิบตัวอย่างชิ้นสุดท้ายของการทดลองน่ะเดี๋ยวฉันกลับมานะ ให้ดูเหรอเอ้ยวิ่งเร็วจัด เอาวิ่งเร็วงั้นน่ะ นี่ไปเก็บตัวอย่างชิ้นสุดท้ายนะทุกคน ขอบคุณที่มาช่วยนะต้าเดมิทรีสนะทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ทั้งพ่อทั้งลูกเลย มารุเป็นเด็กดีและเธอเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของฉันเลย อะไรเนี่ยแนะนำลูกสาวเหรอ ฉันไม่ต้องให้มีอะไรมาขัดขวางอนาคตของเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไร นะ <laughs> พ่อขี้หวง พูดพูดเพื่อเตือนสติน่ะ พ่อเขาขี้หวงอะเนี่ย นี่พอมารู้มาพ่อเงียบเลย เอ๊ะขอโทษฉันคิดว่าทั้งสองคนคงจะคุยอะไรกันบ้างแล้วก่อนที่ฉันจะวันนะเนี่ย พ่อแค่บอกตาเกี่ยวกับตัวอย่างดินที่เราทดลองกันอยู่เฉยๆน่ะแน่
Nope.
เดวิดเทสที่ไม่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่พูดอะไรดีกว่าไม่พูดอะไร เอาล่ะเราควรจะตวงสารละลายตัวนี้ก่อนที่มันจะตกผลึกต่อหน้าต่อตาไปสักก่อนนะ โอเคนิต้าเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูนะว่าจะใช้เครื่องมือนี้ยังไง โชว์วิธีการใช้เครื่องมือเลย โอเค จบเลยทุกคนเอา เดี๋ยวเข้าไปหาโรบินแล้วก็สร้างบ้านดีกว่า เออสร้าง นี่สร้างฟาร์มทุกคนใช้ตังสี่พันอ๋อไม้ใช้แค่สามร้อยนี่นะ ไม่เป็นไรเราทำเพื่อไงทุกคน เออเอาสร้างไว้ตรงไหนดีทุกคน อืม จริงๆอยากเอาไว้ใกล้บ้านใกล้บ้านแบบตรงนี้เลยอ่ะ มันจะกันทางกันดีทุกคน เออ ไปตรงไหนดีอะ ไว้ข้างหลังนี้ไหมทุกคน หินมันกันอ่ะมันขวางกันไปเลย ไปตรงนี้ก็ได้นะ ใช่ไหม โอเคเอาจอไว้ตรงนี้นะ เออใช้เวลาสักประมาณสามถึงสี่วันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูดิว่าเขามีอะไรให้เราซื้อบ้างโต๊ะทำงานของโรบินนะไม่เกี่ยว โรบินต้องการถังอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไป ที่ทะเลสาบแล้วก็ ไปเก็บพวกหอยปูปลาใช่หอยปูปลาเม่นทะเลอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ โอเคเดี๋ยวตัดไปเลยนะโอเคทุกคนนี่ ทุกคนดูน่าจะมาทำไปนะเออโรบินอ่ะแต่วันนี้ฝนตกนี่ไงโรบินมาทำไปแล้วทุกคน นี่เราเก็บนี่ก่อนของที่เราเผาไว้ เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวมาเผาต่อ เออเผาทองเยอะๆแต่เราคาดเหล็กนะทุกคนตอนนี้เหล็กยังไม่ค่อยมีแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องอืม ไปฟาร์มเท่าไหร่นะตอนนี้ตังค์ไม่มีไงคือต่อให้มีเหล็กไปหรือว่ามี copper ไปเราก็ไม่มีนี่อยู่ดี ไม่มีตังค์ในการอัปเกรดของอยู่ดีอ๋อแล้วก็ทุกคน คือเมื่อกี้นะเราไปได้อันนี้มานี่โซเฟียเราต้องเอา bean ไปให้โซเฟียแล้วนี่ตกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เอ่อทุกคนทุกคนเราลืมอะไรกันปะ เราลืมดอกป๊อปปี้ไงล่ะใช่แล้วเดี๋ยวจะต้องไปซื้อดอกป๊อปปี้มาปลูกนะ เอ่อ ไหนไม่มีไม่มีที่วางกันนะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้อดอกป๊อปปี้มาปลูกกันเลย โอเคทุกคนวันนี้เหมือนจะเป็นวันเกิดของอเล็กนะเดี๋ยวเราจะเอาของขวัญมาให้อเล็กหน่อยดีกว่า แต่ก่อนนั้นเอ้ยเรากลับไปเอาของขวัญไปให้อเล็กก่อนนะ เออเอาอะไรให้อเล็กดีทุกคน เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้างงมงมหาดูเออทุกคนเอาอะไรให้อเล็กดีอะ ไหนไหนเราเอาวันนี้ให้ไหมเดี๋ยว winter root ไหม เดี๋ยวเรา winter root ให้อเล็กดีกว่า ของหายากเลยนะต้องไปตีรอบจากอันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะ เออใน dungeon เลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้าร้านค้าของปีแอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยนะนี่เราจะมาซื้อ เออ ไหนไหนบล็อกป๊อปปี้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 ไหนอะ เออป๊อปปี้อยู่ไหนอะทุกคนอะ Where is the poppy ปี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 นี่ไงทุกคนดอกป๊อปปี้เราซื้อมา สิบอันเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเอาไปปลูกไงเพราะว่ามันเป็นของชอบของอันนี้เลยนะ โซเฟียทุกคนเพราะเราต้องการจะจีบโซเฟียแล้วก็ต่อไปเราต้องเอา เอาของไปให้อเล็กนี่ไงวันเกิดอเล็กอเล็กเอาไปเลยชอบวันเกิดฉันนะขอบใจ ก็ของดีเหมือนกันนะทุกคนเอา ไม่ดีอะดิเพราะมันไม่ค่อยชอบเลยทุกคนก็คือกลางๆเฉยๆอะเดี๋ยวเราดูกันอเล็กอยู่ไหนอเล็กอเล็ก เอาไหนอเล็กอะนี่ไงอเล็กทุกคน ของขวัญ อืมอ๋อเฉยๆทุกคนคือมันไม่ได้ชอบแต่ว่ามันก็ก็ยังดีอะ เราเลยได้มาแค่หนึ่งหัวใจไงทุกคน โอเคเดี๋ยวจะไปหาโซเฟียกันดีกว่า สวัสดีโซเฟียอุ้ย เก็บไปเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้ามันเป็นหนอนๆเนี่ยเราขุดเราจะได้นี่นะนี่ พวกหนังสือพวกอะไรเงี้ย มันจะมีของเนี่ยกันเทอร์เนี่ยทุกคน โอเคเดี๋ยวไปหาโซเฟียกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาหาโซเฟียนะคุยกับโซเฟียกัน วันนี้ฉันกรีดอายไลเนอร์มาด้วยแหละใช่เหรอ เออคุณคิดว่าฉันแต่งหน้าโอเคไหมมันดูดีมากๆเลยแหละ อ่าของคุณต้าโอเคเราต้องไปเราต้องให้บีมเขานะ เพชรไงต้านั่นคือบีมที่ฉันขอแล้วมันดู perfect มากเลยที่เป็นแค่จ้างที่รับปักไว้นะ แล้วก็เราจะให้ดอกป๊อปปี้เป็นของขวัญนะนี่ชอบฉันเหรอขอบคุณมากๆนะ ยอดเลยทุกคน นี่ เออตอนนี้โซเฟียสามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ ของที่ชอบป๊อปปี้เลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บเออพวกหอยปูปลาตามท้องทะเลแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะอึ๊บใครของกันอึ๊บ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 แล้วก็เอาอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เราจะมาปลูกดอกป๊อปปี้กันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ของเรายังไม่พอนะ ก็คือพวกสปริงเกอร์เนี่ยในสปริงเกอร์สปริงเกอร์นี่ ใช้ iron bar กับ copper bar นะเราต้องการทั้งหมดเออหนึ่งสอง ประมาณสองอันนะทุกคนใช้ยังดีอะยังดีคือสองอันนะ นี่เอานี่มาเผาก่อน หนึ่งโอเคสองอัน ปั๊บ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  โอเคตอนนี้เราแค่รอให้ copper เราเผาเสร็จเราก็จะได้มาครบเป็นสองอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวจะเอานี้วางไว้ตรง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 นี้ดีกว่าเอ แล้วคุณ เอาจุดผิดอัน โอเคอีกอันนึงเราจะวางไว้ตรงนี้ไหม ตรงนี้ได้นะเออได้ได้ทุกคนได้ได้ได้ โอเคเราปลูกกันเลยดีกว่าป๊อปปี้เออเดี๋ยวจะใส่ไอเนี้ยเราจะใส่ปุ๋ยนะทุกคน ดูกันปุ๋ยอะไรดี อันนี้ด้วย เออปุ๋ยเหรอทุกคนมันมีมีสองอย่างเป็น speed glue กับเออเป็นน้ำนะ เพิ่มโอกาสทำให้ดีขึ้นเหรอ เพิ่มทำให้ชุ่มชื้น ชุ่มชื้น อืมเราไม่มีของอะทุกคนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ โอเคนี่อีกอันหนึ่งของเรา เออ ขุดขุด ขุดแล้วก็ขุดโอเคนี่จะวางก่อนวางให้ถูกนะทุกคนจะเปลืองของแย่เลย นี่ เหลืออันหนึ่งอะทำไมอะ ไม่ต้องวางก็ได้ทุกคนอีกอันหนึ่งเก็บไว้ก็ได้ เออเก็บไว้ใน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 นี้ดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้ก็ปลูกผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอา stamina ที่เหลือไปตัดไม้ให้หมดเลยนะเพราะว่าไม้นี่จำเป็นมากๆเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราจัดกล่องดูทุกคนเนี่ยกล่องเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนี่ นี่เราจัดกล่องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะแล้วก็เอ่อทำอะไรดีอะเราก็ตัดไม้เสร็จเรียบร้อยนะนี่ ตัดไม้เสร็จก็มาสับกล่องเกือบหมดแล้วไม่มีของแล้วทุกคน เอ่อทำไงดีอะตอนนี้ มันมี bee house นะทุกคนคืออยากได้ bee house มากเลยตอนเนี้ยจะเอาไว้ทำน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็เจ๋งเหมือนกันนะ กินได้ด้วย เอ่อที่เราขาดตอนนี้คือ maple syrup อะทุกคน maple syrup มันต้องใช้ trapper ในการทำนะนี่แล้วก็ เอออันนี้เป็นเหมืองนี่ไงเราต้องใช้ copper จำนวนมากนะ เราจะเอา copper ไปอื้อ อื้อเผาเรียบร้อย แล้วก็ไซรัปนี้มันต้องเอาไปแปะที่ต้นไม้นะทุกคนนี่เราจะ ปลูกต้นไม้เป็นแปลงนะอีกหนึ่งสองอย่างละสองอัน เอาไว้ตรงข้างหลังบ้านนะตรงนี้ทุกคน อืมตรงไหนดี อืมรู้ว่าข้างหน้าบ้านดีอะ เอาไว้อ่าทุกคนตัดสินใจเอาไว้หน้าบ้านดีกว่า อุปกรณ์แป๊บหนึ่ง อุปกรณ์อยู่ไหน เอออ๋อนี่อยู่นี่ไงทุกคนเอานี่ไป ปั้นดูหนึ่งทีแล้วก็ เราต้องการเนี่ยทุกคนพื้นมีพื้นไหม ไม่มีนะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ ปลูกเลยไอ้ต้นเนี่ยมันต้องปลูกห่างกันมันสองต้นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด หนึ่งหนึ่งสองน่าหวานแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เนี่ยทุกคน เออเผื่อไหมต้องเผื่อไหมอะ มานี้ทุกคนถ้ามันไม่โตแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ เออเราจะเอาไว้เก็บเป็นตัวพวก ไซรัปพวกอะไรเงี้ยนะทุกคนเป็นเหมือนยางนะน่าเป็นต้นยางแหละ โอเคเดี๋ยวจะ ข้ามไปเลยนะ เดี๋ยว ทำ copper เยอะเลย copper bar เนี่ย โอเคสำหรับสาวที่สดใสแล้วก็พวกของต่างๆเราโตนะนี่เราจะ อ่านก่อนเออเด็กเอ๊เด็กน้อยขอป้ายแห้งจนเหลือแต่กระดูกแล้วป้ากระหายเบียร์อ่อนๆจริงๆหนูพอจะมีไหมป้าไม่เอาเบียร์เก่านะต้องเป็นเบียร์อ่อนๆเท่านั้นแพม เอ้ยเบียร์อะไรเนี่ยเอาเบียร์อะไร เบียร์อ่อนๆนะทุกคนอ๋อต้องทำเบียร์สดนะทุกคนไปให้แพม เออเบียร์สดเหมือนจะต้องใช้ เออเป็นตัวถังนะทุกคนในการทำเบียร์แต่ยังไม่มีนะฟาร์มยังไม่ถึงเลยนี่แต่จะ up skill ฟาร์มด้วยการเก็บของเก็บ นี่ตัวแล้วยังไม่มีโอเคเราไป โอเคทุกคนตอนนี้เราเก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะเอา เมลอนมาปลูกแล้วก็อะไรอีกดีทุกคนเออดอกป๊อปปี้ อืม ไม่มีอะไรที่จะปลูกได้โอเคแต่ว่าตอนเนี้ยเมลอนอ่ะเราต้องการเนี่ยประมาณสิบอันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้เอ่อ ไอเจ้าตัวนี้ทุกคนนี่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 เป็น basic อันนี้เป็นปุ๋ย basic มันจะทำให้มีโอกาสได้ ได้ของที่ดีขึ้นนะทุกคน นี่เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยปลูกไปเลยหนึ่งสองสามสี่ เราใช้แค่ห้าอันนะเพราะว่าเรามีอันเนี้ยเมล็ดพันธุ์แค่ห้าอันยกเว้นเราจะไปซื้อใหม่นะทุกคน แล้วก็ดอกป๊อปปี้ปลูกไปเลย เราต้องดูก่อนว่าเราสามารถปลูกได้กี่อันนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด เอ่อเจ็ดอันนี้เหรอ อันนี้มันมีอะไรปลูกอยู่บ้างเนี่ยมีนะทุกคนประมาณเจ็ดอันเดี๋ยวเราจะซื้อ เมลอนมาสักสิบอันนะทุกคนเพื่อที่จะเอามา เป็นอันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาปลูกนะทุกคนเพราะเราเนี่ย bundle เดี๋ยวเปิด bundle ให้ดูทุกคน เรือนกระจกมั้งถ้าไม่ผิดนี่ทุกคนเนี่ยอ๋อใช้ห้าอันนี้นะ ก็ใกล้จะได้แล้วนี่ ขาดอีกแค่สามอันเองทุกคนไม่เป็นไรอีกแป๊บเดียวข้าวโพดเราปลูกในซีซั่นนี้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะไปลองดูนะว่ามีข้าวโพดที่เราซื้อไหมนะทุกคน เออก่อนอื่นเราเก็บของก่อนนี่เก็บ พวกของที่เราทำมา ของชิ้นธรรมดากับชิ้นดาวเราจะเอาไปขายนะแต่เว้นดาวพิเศษเราจะเก็บไว้ ก็ sap sap เราจะเอาไปเก็บไว้อยู่ไหนนะ เออ sap อยู่ฝั่งนี้มั้งของ common ถ้าไม่ผิด นี่ เอออุปกรณ์อุปกรณ์สีนี้ โอ้โหยังบอกยังแม่น โอเคเดี๋ยวจะไปซื้อ เออพวกเมล็ดพันธุ์กันนะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านของปีแอร์เป็นที่เรียบร้อยนะนี่เออซื้อเมลอนสิบอันเออเก้าสิบอันแล้วก็ เออปลูกข้าวโพดได้ป่ะเอ้ยทุกคนปลูกข้าวโพดได้นะหน้านี้ ซื้อกี่อันเดียวสิบอัน มันสี่สิบสองอันนะเพราะว่าเราใช้เป็นอันนี้ เออเป็นแบบสี่อ่ะก็คือถ้าเราจะปลูกก็ต้องใช้สิบสองอันโอเคเดี๋ยวจะไปปลูกผักกันเลยดีกว่า ไปไปไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ปลูกเออเป็นข้าวโพดกับเจ้าตัวแตงโมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่าคุณโรบินสร้างใกล้เสร็จยังนะ คุณโรบินเหนื่อยไหมครับนี่ กำลังก่อสร้างอยู่นะทุกคนเดี๋ยวต้องรออีกประมาณวันหรือสองวันเนี่ยทุกคนก็จะเสร็จแล้วนะ เอ่อก่อนอื่นนั้นเราต้องต้องทำอะไรดีทุกคน จะไปทำอะไรดีอ๋อทุกคนเรามี quest นี่ไงเป็น quest ให้ไปหา sunfish มาแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปตกปลากันดีกว่า เอาของอะไรเออของอันนี้นี่นะ ไหนโอเคเราได้เป็นตัวไปตกปลาแล้วนะเราจะไปตกปลา sunfish ให้คุณมารอนดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ sunfish มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปให้มารอนกันดีกว่าแต่มารอนเปิดดึกนะร้านค้าแล้วเดี๋ยวเราจะเออทำอะไรดีอ๋อทุกคน นี่ bundle นะทุกคนเออไหนอะ เป็น bundle เจ้าตัวนี้นะทุกคนอันนี้อันหนึ่งนี่ tomato เราก็มีแล้วนะแล้วก็เป็น bundle นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่เป็นตู้ปลาผิดอัน นี่ต่างหากทุกคนเป็นป่าฤดูร้อนนะทุกคนนี่เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าไปเอาของก่อน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึง bundle เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนว่าเราต้องไปที่ไหนบ้างน่าเป็นทางซ้ายนะทุกคน นี่น่าจะอันนี้อันหนึ่งนะ นี่เปล่าใช่เปล่านี่ไงห้องงานฝีมือทุกคนนี่อันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ทุกคนโอเค bundle นี้เสร็จแล้วนะ ให้อะไรอะ ให้เป็น summer seed สามสิบอันนะทุกคน summer seed มันใช้เวลาโตทันอยู่นะใช่ไหมสิบประมาณสิบสองวันนะทุกคนสิบสอง เออยี่สิบหกวันทันอยู่ทันอยู่เดี๋ยวเรา ไปปลูกดีไหมอะ อืมยังไม่ปลูกดีกว่าเก็บไปปลูกตอนหลังดีกว่าเพราะว่าตอนนี้บัวรดน้ำเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรสปริงเกอร์เลยยัง น้อยอยู่นะเราต้องรอแบบสปริงเกอร์อีกขั้นหนึ่งอะที่มันรดน้ำได้เยอะนะ โอเคต่อไปอีกห้องหนึ่งเป็นห้องโกดังน่าจะอยู่ข้างบนนี้ปะ นี่ห้องโกดังทุกคน อันนี้ยังไม่ได้นะทุกคนนี่อันนี้ ติงดิง ติงดิงติงดิงแล้วก็ นี่ได้ละเป็น bundle คร่อมผีโต อันนี้เป็นห้องหนึ่งกระจกนะทุกคนน่าทำมากเป็นสปริงเกอร์ ระยะแปดช่องนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปวางแล้วก็ ปลูกอะไรเดียวทุกคน อ๋อปลูกเมลอนไงทุกคนเมลอนเรายังเหลืออยู่นะ แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องเอา sunfish ไปให้มารอนก่อนนะไป เลย โอเคทุกคนตอนนี้เรามาหามารอนนี่ใครอะเอกอนนะ มารอนกับฉันจะไปสำรวจด้วยกันวันนี้แหละ เหมืองที่เขาคอเนียนะเต็มไปด้วยอันตรายคนที่ใครเนี่ย เอกอนเรายังไม่เคยเจอหรือเปล่าอ๋อก็คนเดิมนี่นาใช่ไหมแต่ตอนนั้นไม่หันหลังอะไรเลยเลยไม่รู้ หน้าคล้ายๆกันเลยไงสวัสดีต้าอาทิตย์หน้ามีแผนอะไรไหม มีเยอะเลยครับเอ้ยคุณเห็นกระดานข่าวที่ฉันประกาศมันดู perfect มากเลย มาดูกันนี่คือสิ่งที่ฉันเป็นหนี้คุณ นี่เราได้ตังค์มาแล้วเก้าสิบบาท นี่แล้วก็เออทุกคนตอนเราลงเหมืองอ่ะเหมือนกระดานเนี่ยเห็นปะ เรา complete ไปเยอะมากเลยนะนี่เรา complete หนึ่งสอง เออสองอันนี้ดีกว่าก็ไปเยอะนี่นะนี่เราไปรับรางวัลที่คนนี้นะคุณลุง ได้เป็นตัว Insect Head คือแหละรู้สึกไม่ค่อยดีที่ควงมัน กับเออเป็น Hard Head ทุกคนเป็นหมวกทรงกลมที่ช่วยปกป้องศีรษะของคุณ ไหนลองใส่ กรรมกรก่อสร้างไม่เอาไม่เท่เลย แล้วก็เป็น insect นะทุกคนนี่ลองเตีย อะไรอะ insect head เป็นหัวของแมลงเลยเอามันตีอะทุกคน มันก็มันก็ดีนะทุกคนแต่มันไม่ค่อยดีอะ มันถ้าเทียบกับดาบที่เรามีอยู่อะมันเป็นดาบที่ไม่ค่อยดีเลยนะ นี่เดี๋ยวจะกลับบ้านไปปลูกพืชดีกว่าไปกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราปลูกผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเออไปนอนกันดีกว่านะ แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่ไอ้นี่เสร็จนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอะ โรบินสร้างเล้าไก่ให้เราเสร็จนะ เรานอนแล้วก็ ไปหาโรบินกันดีกว่า ไม่ใช่ไปหาสิรอโรบินทำเสร็จดิ เออชาวไร่เราเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลห้าเราเอาดีแหละ เออพืชผลมีราคาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ กับผลผลิตจากสัตว์เราจะเอาเป็นพืชผลนะเพราะว่าเราจะเป็น ตอนชาวไร่ทุกคนเออปลาเลเวลหกนะได้พวก trap trap bobber กับเออ spinner อันนี้เป็นพวกเหมือนเหยื่อนะทุกคนนี่เราได้ตังค์มาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะทุกคนล้วนเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เจ้าตัวเบอร์รี่เนี่ยทุกคน เดี๋ยวรอรออีกสามวันเราก็จะได้เป็นเบอร์รี่อีกทีหนึ่งแต่ว่าเราได้ตังค์เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ประมาณ สองพัน นะทุกคนครั้งหน้าหรืออาจจะมากกว่านั้นนะ โอเคสมุดบันทึกเราอัปเดตแล้วเพราะว่าเราสร้างอันนี้เสร็จแล้วทุกคนเป็นเล้าสัตว์นะทุกคน เป็นเล้าเล็กๆเดี๋ยวเราจะไปลองดูไอ้เก็บของก่อน นี่เป็นพริกนะทุกคน hot pepper เราไปเก็บไว้ในนี่กล่องนี้ถ้าจะไม่ผิดโอเค เราจะไปดูก่อนว่าเล้าเป็นยังไงบ้างนะแล้วค่อยไปซื้อพวกสัตว์มาอยู่อาศัยนะ นี่ เล้าอยู่ในหนึ่งสองสามสี่ตัวนะทุกคน เออใส่อาหารเก็บไว้ใส่อาหารทุกคนนี่เดี๋ยวไปซื้อเออไก่มีมันจะมีพวกไก่มีกระต่ายไงที่อยู่ในนี้ได้นะทุกคนเพราะมันเป็นเล้าเล็กๆโอเคเดี๋ยวจะไป เออไปไหนเดียวอ๋อเราต้องไปซื้อพวกอันนี้นะทุกคนอาหารแล้วก็กระต่ายกับไก่นะ ต้องไปที่บ้านมานีนะทุกคน เออเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปด้วย นี่ ว่าอะไรทุกคน เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาไว้ตกปลาเรามานีนะทุกคนเพราะว่ามานีมันไม่ได้เปิดเร็วแน่นอนเชื่อสิ อ้าวตันอื้อขุด โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่บ้านมานีกันเลย
Two thousand years later.
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเป็นที่เรียบร้อยนะดีเราจะไปซื้อ พวกสัตว์เลี้ยงจากมานีเลยซื้อสัตว์ในฟาร์ม อ๋อเราซื้อได้แต่ไก่อย่างเดียวนะทุกคน อันไหนกระต่ายอ่ะตัวไหนกระต่ายทุกคนทุกคนคิดว่าอันไหนกระต่ายอันนี้นะน่าเป็นอันนี้ทุกคน ต้องเป็นดูรักฟาร์มก่อน ตัวอันนี้กระต่ายไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้เป็นเป็ดนะเป็นเป็ด นี่เป็นคอกอันนี้เป็นกระต่ายปะเพราะว่ามันใช้คูปในการอันเนี้ย ดูรักคูปก็คือเราต้องอัพก่อนหนึ่งขั้นหรือสองขั้นเนี่ยดูรักอ๋อสองขั้นเลยนะดูรักอะ โอเคเราจะซื้อเออไก่ไปสักสองตัวทุกคน เราใส่ที่ นี่เอาใส่ที่นี่เลย ก็สุ่มชื่อ เอ่อ โบซ่า เอ่อ ชื่ออะไรดี โบน่า บอนส์ ชื่อบอนดีกว่าทุกคน แล้วก็ซื้ออีกตัวหนึ่ง เราซื้อหมดสองตัวนะทุกคน ตัวที่สองชื่อคอปเปอร์ดีกว่า เอ้ย ดูไอรอน ชื่อไอรอนดีกว่า ไอรอน โอเค แล้วก็เราต้องซื้อพวก เอ่อ ของทำฟาร์มนะ หลักๆเราก็คือ อันนี้ช่วยสัตว์อบอุ่น แต่ตอนนี้มันยัง ยังไม่จำเป็นนะ แต่เราต้องซื้อนี่ เฮ โอเค เราซื้อ ยี่สิบ อัน เอาให้ตังค์หมดไปเลย ตอนนี้ตังค์ก็ไม่ถือ ไม่เหลือเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต้องแบบลงทุนกับ เอ่อ ไก่นะทุกคน แต่เรายังมีพวกแร่ที่เรายังไม่ได้ขายเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเราแบบชอบตุนแร่ไว้ในการเอาไปขายทีเดียว มันได้ได้ตังค์เยอะไงล่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าไก่ของเราดีกว่า ไก่ทั้งสองตัวชื่อบรอสกับไอรอนนะทุกคน ทีมก้านว่าไอรอนหรือไอออนก็ได้นะ นี่ ปอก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  นี่ ตัวนี้เป็นบอนนะทุกคน เป็น baby อยู่ อันนี้ก็เป็นไอรอน เดี๋ยวจะใส่นี่ สอง สาม สี่ ก็คือถ้าเราใส่สี่อันเนี่ยเราจะไม่จำเป็นต้องมาดูมันสองวันเลยนะ อ้าว ทำไมใส่ยุงฉางไม่ได้ อ๋อ อันนี้คือเอาไว้ฟักไข่นี่นะ โอเค อันนี้เราจะเอาไปเก็บไว้ในกล่องดีกว่า เออ เราจะเอาไว้กล่องเครื่องมือดีกว่านะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งกัน ก็ปลา นี่ปลาสีฟ้า นี่ โอเค ทุกคนก็ เออ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ดีกว่า part หน้าเราจะไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะครับ นี่มีเหมียวมีเหมียวมีเหมียวเดินอยู่ โอเค ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย